มันได้ยินเสียงมันก็วู้มาเลยไงต่างคนต่างหนีอ่ะคือต่างคนต่างแยกอ่ะเจ็บป่ะร้องลั่นสนั่นป่าฉันก็นึกว่าเขาเรียกฉันเขาเรียกคือว่าโดนผึ้งต่อยเต็มตัวแล้วไงเขาตกคนเดียวเขาอยู่คนเดียวคือไปไม่รอดคนไปช่วยเขาก็ช่วยไม่ได้แล้วไงเพราะว่าผึ้งมันเต็มตัว เออเดี๋ยวสาวเข้าไปในรูนั่นแหละ
เอาไปพึ่งมา พึ่งตามมา
ใครข้างหน้าผมอะข้างหน้าใครช่วยผม
พี่ตามปล่อยเลยไป มีพึ่งตามมานะครับระวังกันด้วย
ครับครับแป๊บนึงแป๊บนึงถึงมือหมอแล้วพี่
ตอนนี้ป้าเจ็บไหนจ๊ะป้าเจ็บตอนนี้เป็นยังไง
แม่มีอะไรลูกป้าบอกหมอเลย
บอกหน่อยตอนนี้รู้สึกยังไงเจ็บอะไรแขนขาไม่มีเจ็บใช่
เราไปหาของป่ากันฮะพอดีไม่รู้ผึ้งมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มันมาแล้วมันก็จ่อเลยต่างคนต่าง ต่างคนต่างไปอะเนาะ แต่ป้าแกเขาตกไปที่ป่ายุบ
ลึกไหมครับตรงนั้น
ลึกมากเขาก็ร้องให้เราไปช่วยแต่เราเองก็ ไม่ไหว เลยกลับมาก่อนแล้วก็พาคนขึ้นไป ฮะแล้วก็เนี่ยอย่างเป็นที่
เราไปถึงตอนที่เราพาคนไปช่วยแล้วเนี่ยเขาเขาอยู่สภาพไหนเป็นยังไงบ้างพี่
เขานอนฟุบอยู่เราก็นึกว่า เขา เขา ยังหมดลมอยู่ยังหมดลมแต่เขายังไงเราเรียกเขาอยู่เขายังขานอยู่
เขาเขาขานใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเขาร้องเจ็บปวดเขาร้องไหม
ร้องร้องตอนแรกร้องมากแต่หลังๆเงียบไปไงเราก็นึกว่าเขา ไม่ไหวแล้วไงแต่ไม่ไหวนะเต็มเลย
แล้วสภาพพอเราไปถึงเนื้อตัวเขาเป็นไงบ้างพี่
ก็ ผึ้งจ่อเต็มตัวเต็มหน้าเลยเราก็พยายามจุดคบมันก็ตามมาถึงนี่นะโอ้ย
ตรงนั้นลึกไหมครับที่เราเข้าไปช่วย
ลึกมากครับเป็นโกกลงไป
ประมาณกี่เมตรพี่พอกะได้ไหม
ประมาณสิบเมตรอ่ะ
สิบเมตรได้เนาะ แล้วเข้าจากตรงนี้ลึกไหมพี่
ลึกนะ
กี่กิโลครับ
ประมาณสองโลแต่ว่า ปกติไปทุกครั้งอะมันก็ไม่เจอไม่รู้มาจากไหนอ่ะเออฮะ